วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยนะครับ Animal Farm ของ George Orwell แต่ว่าครั้งนี้เราจะลองมองผ่านมุมที่พิเศษหน่อย ก็คือมุมมองจากบทนำของผู้แปลฉบับภาษาตุรกีที่ชื่อว่าเจลาอุสเตอร์ เพื่อจะมาดูกันว่าเบื้องหลังเรื่องราวการปฏิวัติของสัตว์ในฟาร์มเนี่ยมันซ่อนอะไรไว้บ้าง
เปิดมาด้วยประโยคนี้เลยครับ ซึ่งถ้าใครเคยอ่านก็จะรู้ทันทีว่ามันเป็นการดัดแปลงมาจากประโยคที่ดังที่สุดในเรื่องนี้นั่นเอง โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการเปิดเรื่องที่คมคายมากนะครับ เพราะมันจี้เข้าไปที่ประเด็นหลักของเรื่องเลยทันที ก็คือเรื่องของความไม่เท่าเทียมนี่แหละครับ
เอาละครับ เราจะเริ่มกันแบบไม่ธรรมดาสักหน่อย คือเราจะข้ามไปดูฉากจบที่มันทั้งทรงพลังแล้วก็น่าขนลุกของเรื่องนี้กันก่อนเลย เพื่อให้เห็นภาพสุดท้ายกันชัดๆว่าปลายทางของการปฏิวัติครั้งนี้มันไปจบลงที่ตรงไหน ลองนึกภาพตามนะครับเหล่าสัตว์ที่เคยถูกกดขี่ ตอนนี้ต้องมายืนแอบมองผู้ปกครองกลุ่มใหม่ของตัวเองผ่านหน้าต่างบานนั้น แล้วภาพที่พวกมันเห็นก็คือเหล่าหมูผู้นำกับมนุษย์ศัตรูตัวฉกาจกำลังนั่งกินเลี้ยงฉลองกันอยู่บนโต๊ะเดียวกัน นั่งปนกันจนแยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นคน ใครเป็นหมู นี่แหละครับ คือบทสรุปที่มันน่าเศร้าของการปฏิวัติครั้งนี้ คือคนที่เราคิดว่าจะมาปลดแอก กลับกลายเป็นผู้กดขี่คนใหม่ซะเอง มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วการปฏิวัติที่มันเริ่มต้นด้วยความฝันอันสวยหรู ความหวังเรื่องอิสรภาพ มันเดินทางมาถึงจุดที่เป็นเผด็จการรูปแบบใหม่ไปได้ยังไง เอาล่ะครับ เราจะมาย้อนรอยการเดินทางจากโลกในอุดมคติ ไปสู่จุดจบที่มืดมนแบบนี้ไปพร้อม ๆ กัน เพื่อจะหาคำตอบเนี่ยก็แน่นอนว่าเราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่คฤหาสน์ฟาร์มครับ ตอนนั้นยังอยู่ใต้การปกครองของมิสเตอร์โจนส์ที่อืมก็ค่อนข้างโหดร้ายเลยแหละครับ แล้วก็ที่นั่นเองครับที่ความทุกข์ยากของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันได้ไปจุดประกายไฟแห่งการปฏิวัติขึ้นมา จากความฝันของหมูเฒ่าตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมเจอร์ คำสอนของเมเจอร์นี่ต้องบอกว่ามันเรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ เขาชี้เปรี้ยงไปเลยว่า ต้นตอของปัญหาทั้งหมดที่สัตว์ต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากหรือการเป็นทาสเนี่ย มันมาจากมนุษย์นี่แหละ มนุษย์คือศัตรูตัวจริงเพียงหนึ่งเดียว พอพูดแบบนี้ปุ๊บ มันคือการสร้างศัตรูร่วมที่ชัดเจนมาก พร้อมที่จะปลุกระดมให้ทุกคนลุกขึ้นมาทันที แก่นคำสอนของเมเจอร์ก็คือ หนึ่ง. มนุษย์เนี่ยเอาแต่บริโภคไม่เคยผลิตอะไรเลย สอง. ถ้าเรากำจัดมนุษย์ออกไปได้ ปัญหาเรื่องความอดอยาก การทำงานหนักก็จะหมดไปทันที สาม. สัตว์ทุกตัวคือสหายต้องรักกัน และ สี่. ซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือ เวลาที่เราต่อสู้กับมนุษย์เนี่ยห้ามทำตัวเลียนแบบพวกมันเด็ดขาด และต้องยึดมั่นในหลักการที่ว่า สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นรากฐานของอุดมการณ์ที่เรียกว่า สัตวนิยม เราก็มีบทเพลงนี้ครับ เหล่าสัตว์แห่งอังกฤษที่กลายเป็นเหมือนเพลงชาติของการปฏิวัติไปเลย มันคือสัญลักษณ์ของความหวังจริงๆนะครับ คือเนื้อหามันพูดถึงอนาคตที่ดีกว่า พูดถึงวันที่มนุษย์ถูกโค่นล้ม มันปลุกใจสัตว์ทุกตัวให้มีพลังแล้วก็มีความฝันร่วมกันได้อย่างสุดยอดเลย จากความฝันในวันนั้น ในที่สุดมันก็นำไปสู่การลงมือทำจริงครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าชัยชนะของเหล่าสัตว์มันเป็นยังไง คือการปฏิวัติเนี่ยมันสำเร็จเร็วมาก เร็วจนน่าทึ่งเลย พวกมันสามารถขับไล่มิสเตอร์โจนส์ออกไปได้สำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนชื่อฟาร์มเป็น Animal Farm อย่างภาคภูมิใจ และนี่ก็คือบัญญัติ เจ็ด ประการครับ มันคือเหมือนกฎหมายสูงสุด หรือจะเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญของ Animal Farm เลยก็ได้นะ ถูกเขียนเอาไว้ตัวใหญ่ ๆ ที่ข้างยุ้งฉางเลยครับ เป็นกฎที่บอกว่าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นเหมือนมาตรฐานที่ใช้วัดว่า การปฏิวัติครั้งนี้ยังอยู่ในร่องในรอยหรือเปล่า ต้องบอกว่าช่วงแรก ๆ นี่มันเป็นยุคทองเลยนะครับ การปฏิวัติสำเร็จลุล่วง ฟาร์มกลายเป็นของพวกมันเอง การเก็บเกี่ยวในปีนั้นได้ผลผลิตดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่สัตว์ทุกตัวได้ทำงานเพื่อตัวเองจริง ๆ ความรู้สึกของการเป็นเจ้าของ ความภาคภูมิใจมันเปี่ยมล้นไปหมด แต่ท่ามกลางบรรยากาศที่กำลังชื่นมื่นเนี่ยแหละครับ มันก็มีคำถามเล็กๆคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาที่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนบางอย่าง เอ๊ะ แล้วนมวัวที่รีดมาสดๆ ใหม่ๆ วันนั้นน่ะ มันหายไปไหนหมด เนี่ยแหละครับ คือลางบอกเหตุแรกของความไม่เท่าเทียม ที่กำลังจะค่อยๆ กัดกินการปฏิวัติครั้งนี้ พอฟาร์มเริ่มตั้งหลักได้ ก็เป็นธรรมดาครับ เงาของอำนาจมันก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้นำหมูสองตัวที่เป็นคู่แข่งกันดีกว่า นั่นก็คือสโนว์บอลกับนโปเลียน แล้วเราจะมาดูกันครับว่า ชนชั้นปกครองกลุ่มใหม่เนี่ยเขาเริ่มสร้างฐานอำนาจของตัวเองกันอย่างเงียบๆได้ยังไง หมูสองตัวเนี้คือต่างกันคนละขั้วเลยครับ สโนว์บอลเนี่ยจะเป็นสายนักพูด นักอุดมการณ์คือพูดเก่งมาก มีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะไปหมด ส่วนนโปเลียนจะเป็นสายเงียบๆขรึมๆ แต่เจ้าเล่ห์แล้วก็เน้นการลงมือทำเพื่อสั่งสมอำนาจอยู่หลังฉากมากกว่า และนี่คือตอนที่โฆษณาชวนเชื่อเริ่มทำงานครับ ผ่านหมูอีกตัวที่ชื่อสควิลเลอร์ ซึ่งเป็นเหมือนโฆษกประจำตัวของนโปเลียนเลย คือมันใช้มุกเดิมๆเลยครับ ใช้ความกลัวที่ว่าเดี๋ยวโจรจะกลับมานะ มาเป็นข้ออ้างให้พวกหมูได้อภิสิทธิ์ต่างๆ อย่างเรื่องนมกับแอปเปิลนั่นแหละ แล้วสัตว์ตัวอื่นๆก็ ก็ยอมรับไป ความไม่เท่าเทียมมันเลยเริ่มก่อตัวขึ้นทีละนิดๆ แล้วมันก็มาถึงจุดแตกหักครับ จุดที่การแย่งชิงอำนาจมันเดินทางมาถึงทางแยก ประเด็นเรื่องการสร้างกังหันลมนี่แหละ ที่กลายเป็นเหมือนสนามรบสุดท้ายระหว่างวิสัยทัศน์ของสโนว์บอลกับอำนาจดิบของนโปเลียน แล้วเราก็จะได้เห็นกันครับว่า อะไรที่มันอยู่รอด ซึ่งมันก็จบลงด้วยการรัฐประหารที่โหดเหี้ยมของนโปเลียน เพื่อยึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในวันประชุมใหญ่สโนว์บอลขึ้นพูดเรื่องโครงการกังหันลมครับ แล้วก็พูดได้ดีมาก คมคายสุดๆ จนสามารถเอาชนะใจสัตว์ส่วนใหญ่ในฟาร์มได้ ทุกคนเห็นด้วยแล้วก็เต็มไปด้วยความหวังเลย แต่ในจังหวะที่การลงคะแนนกำลังจะเริ่มขึ้นนั่นเอง นโปเลียนก็ส่งเสียงแหลมประหลาดออกมา แล้วอาวุธลับที่มันแอบซุ่มเลี้ยงเอาไว้ ก็ปรากฏตัว แล้วจู่ๆก็มีสุนัขตัวใหญ่ยักษ์ เก้า ตัวครับ พุ่งออกมาไล่กวดสโนว์บอลอย่างบ้าคลั่ง จนสโนว์บอลต้องหนีเตลิดออกจากฟาร์มไป และนี่คือวินาทีของการรัฐประหารครับ การใช้กำลังความรุนแรงได้ยุติการถกเถียงทุกอย่างลงอย่างถาวร ประชาธิปไตยในฟาร์มได้จบสิ้นลงในวันนั้นเอง
แล้วทันทีที่สโนว์บอลหายไปนโปเลียนก็ประกาศเลยครับ ยกเลิกการประชุมในวันอาทิตย์ไม่ต้องมีอีกต่อไป จากนี้ไปทุกอย่างจะถูกตัดสินใจโดยคณะกรรมการพิเศษของเหล่าหมูเท่านั้น พูดง่ายๆคือรวบอำนาจทั้งหมดไว้ในมือตัวเองเรียบร้อย
และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับบ็อกเซอร์ม้าที่ทำงานหนักและซื่อสัตย์ที่สุดในฟาร์ม คติประจำใจใหม่ของมันก็คือ นโปเลียนถูกเสมอ ประโยคนี้มันสะท้อนทุกอย่างเลยครับ มันคือจุดจบของการตั้งคำถาม แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อฟังผู้นำแบบไม่ตั้งข้อสงสัยอะไรอีกต่อไป แล้วเรื่องราวก็วนกลับมาที่บัญญัติข้อสุดท้ายครับ ข้อที่เป็นหัวใจของการปฏิวัติสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน มันถูกบิดเบือนอย่างหน้าด้านๆเลย โดยการเติมประโยคต่อท้ายเข้าไปว่า แต่สัตว์บางตัวเท่าเทียมกว่าตัวอื่น นี่คือการทรยศต่ออุดมการณ์อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นการใช้ภาษามาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับความไม่เท่าเทียม
สุดท้ายเราก็วนกลับมาที่ภาพแรกที่เราเห็นกันครับ มนุษย์กลายเป็นหมู หมูกลายเป็นมนุษย์ มันคือภาพสุดท้ายที่ทรงพลังมาก ๆ ที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ เป็นคำเตือนที่ยังคงใช้ได้เสมอว่าอุดมการณ์ที่ดูสูงส่งแค่ไหน มันก็เปราะบางเหลือเกินเมื่อต้องเจอกับอำนาจ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญมาให้เราด้วยว่าไอ้เจ้าวงจรที่ผู้ถูกกดขี่ลุกขึ้นมาปฏิวัติ แล้วสุดท้ายก็กลายมาเป็นผู้กดขี่คนใหม่ซะเองเนี่ย มันจะมีวันถูกทำลายลงได้จริง ๆ หรือไม่